น้ำพริกคุณย่าตลาดไหนใช้ได้เลย อ่าชื่อร้าน
น้ำพริกคุณย่า
ตลาดไหน
โอ้ มีเมนูอะไรบ้างหูแซ่บทุกอย่างเลย
รีได้เลย สิบหกอย่างจ้ะลูก
สิบหกอย่าง มีอะไรบ้างคะ
กากหมูปลาย่างกุ้งแห้งจ้ะลูก
อันนี้อะไรคะ ปลาย่างกุ้งแห้ง
เยอะ อืม
นี่อะไรอะคะ
ปลาทูเห็ดปลาทูมะเขือปลาทูปลาร้าปลาทูแมงดา
แมงดา แบบดิบแบบสุก
สุกก็มีแบบไม่สุกก็มีจ้ะมีหลายอย่าง
แบบสุกก็มีแบบไม่สุก สิบหกอย่างเลือกเอาเลย ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุกวันจ้ะ
ที่ตลาดไนท์จังหวัดสุรินทร์นะคะ
จ้ะละ
อ๋อ มีปลาทู มีปลานี้ให้ด้วย อู้นี่แซ่บเลยเผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดแซ่บๆ ผักก็มีขายถุงเท่าไหร่อะคะ
ผักสิบบาทยกเว้นผักดองยี่จ้ะลูก
อ๋อ ผักดองยี่สิบนะคะ แต่ผักธรรมดานี่ให้เยอะเลยถุงหนึ่งต้องแค่สิบบาทเองอะข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี
ข้าวเจ้าก็มีมาอุดหนุนกันนะคะ